สวัสดีครับผม ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin ครับผม มาเจอกันเช้าๆของวันอังคารนะครับ วันนี้ก็ เพิ่งออกกะมาเหมือน <laughs> เหมือนเดิม <laughs> ก็นึกหิวเอ่อเมนู เอ่อเขาเรียกอะไรนะ หมูสามชั้นผัดเอ่อ พริกแกงถั่วฝักยาวโอ้โหชื่อยาวจัง ก็ สามชั้น มาจากฟิลิปปินส์ Make in ฟิลิปปินส์ ก้อนนี้สามร้อยบาท <laughs> แล้วก็ ใบมะกรูดครับผมแพ็คนี้สามสิบบาทนะครับนี่ใบมะกรูด นี่ดูชัด ใบมะกรูดเดี๋ยวก็จะฉีกใส่นะครับผม แล้วก็ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวหนึ่งมัดปลูกที่นี่แหละ ปลูกที่รัฐอาเรียนนี่แหละครับผม อันนี้เก้าสิบบาทนะครับถั่วฝักยาวนี่เก้าสิบบาท เก้าสิบบาทเงินไทย กินเมนูอาหารไทยที่นี่แพง มีเอ่อ โหระพาโหระพาประมาณ แพ็คหนึ่งนะไม่เยอะนิดเดียว ประมาณเอ่อแพ็คหนึ่งประมาณเอ่อสองร้อยนะครับโหระพา ใครที่จะเอ่อกินแกงเขียวหวาน แกงอะไรก็ช่างที่ใส่ที่จะเป็นเมนูที่จะใส่โหระพานะโอ้โห โหระพานี่ราคาแพงกว่าเนื้อไก่อีก <laughs> ก็เลย หลีกเลี่ยงของแพงๆครับผมก็เดี๋ยวเงินเดือนไม่เหลือส่งบ้าน <laughs> อันนี้ก็พริกน้ำปลาทำเมื่อกี้ นะครับพริกน้ำปลาทำเมื่อกี้นี่ ก็โอเค เดี๋ยวจะ มาหั่นหมูก่อนนะครับ หมูนี่ make in ฟิลิปปินส์นะครับผม เมนูนี้ไม่ได้กินเป็น เกือบปีแล้วเพิ่งนึกได้ ไปเห็นถั่วฝักยาวปกติไม่ไม่ค่อยมีขายหรอกไปเห็นเมื่อวานนี้ เอ่อ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หน้าหน้าแคมป์ที่พักเนี่ยมันนานๆจะมีมาทีนึง ส่วนมากจะมีฝักเล็กๆมาฝักเล็กแล้วก็เป็นแบบเนี้ย สั้นๆแบบเนี้ยมาก็ ไม่นึกหิวครับผมวันเมื่อวานไปซื้อของเดี๋ยวไปเห็นก็เลยโอ้คิดเมนูนี้ออก ก็เลยอยากกิน ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวอันนี้เราไป ไปดูอาจารย์ใน YouTube หลายช่องต่างๆที่เขาทำเอ่อช่องทำอาหาร ก็บอกเอ่อลวกก่อนลวกให้สุกแล้วก็มาแช่น้ำมานอกน้ำแข็งนอกน้ำเย็นนะครับผมนอกน้ำเย็น มันจะได้แบบ เอ่อกรอบๆแล้วก็สีสีสันก็จะอยู่อยู่เหมือนเดิมครับผมสีเขียวสวย จะลองทำตามอาจารย์ใน YouTube ดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก่อนอื่นได้ว่าหั่นหั่นหมูก่อนนะครับ เฮียเหมยวันนี้แกนึก เออหิว ผัดเนื้อพริกหยวก มีดไม่ค่อยคมพี่น้อง หมูสามชั้นอัดแข็งมา พริกแกงก็ประมาณเอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งหนึ่งช้อนครึ่งหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วอีกครึ่งหนึ่งพูนๆนะครับมีกะปิปลายปลายช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะครับนี่ แล้วก็มีกะปิ ปลายช้อนชานะครับผมนี่ พริกแกงก็เอ่อ ผสมเลยพริกแกงร้านค้า แล้วก็พริกแกงมาจากเมืองเหนือ <laughs> เพื่อนกลับบ้าน ก็กินไม่หมดก็เลยเอามาให้นะครับ ทำผสมลงกันไปเลย นี่ครับก็ เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมีใบมะกรูดฉีก หมูสามชั้น พริกแกง แล้วก็ น้ำตาลปี๊บกับ เอ่อกะปิสักปลายช้อนนะครับผม ตัวฝักยาว ก็จะใส่แค่น้ำปลาครับผมน้ำปลาอยู่ในห้องครัวเฮียเมยถือไปผัดเอ่อเนื้อพริกหยวกละ ก็เดี๋ยวยกไปห้องครัวครับผมเจอกันที่ห้องครัวนะครับ ล้างน้ำให้มันผ่านน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งไว้นอกถั่ว ลวกให้สุกนะครับ ลวกให้สุก เอาใส่หมดเลย ทำตามสูตรอาจารย์ใน YouTube ช่องเราไม่ใช่ช่องทำอาหารมืออาชีพเนาะ เป็น เพื่อนๆสามารถเอาไป ปรับทำกินเองได้และทำขายก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวน็อกน้ำแข็งก่อนนะครับเดี๋ยวมาทำการผัด ก็มาผัดกันเลยครับผม อันนี้พริกแกงแล้วก็น้ำตาลปี๊บ กะปิใส่รวมกันไปเลยทีเดียวเลยครับผม ง่ายๆ ผัดให้พริกแกงหอมแล้วก็น้ำตาลปี๊บละลาย เดี๋ยวจะไหม้ก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับ ใส่หมูลงไปเลยครับ ผัดหมูให้สุก คั่วหมูให้สุกใส่น้ำปลาครับผม ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดฉีกครับผม ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ อืม ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกหน่อย ชูรสครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับนี่ <laughs> ผัดพริกแกงถั่วฝักยาวสูตรบ้านๆนะครับผม ถั่วก็ยังเขียวๆเหมือนเดิม ก็มีน้ำราดข้าวร้อนๆหน่อยน้ำเอาไว้ราดข้าวนะครับราดข้าวร้อนๆนะครับ อร่อยครับผมอร่อยจริง ใส่จาน
नाइट तीन बजे आया।
नहीं, इवनिंग तीन बजे आया, सोया नहीं है ना मैं।
नाइट क्या किया?
नाइट सो गया।
सो गया तब भी अच्छा बना ना।
เอา
वो अभी खाना खाया था, बाद में वो आफ्टरनून है ना,
เสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวด้วยกันครับผมแซ่บๆเหมือนกัน
कैसे आया भाई?
ये मॉर्निंग टिफिन है, आफ्टरनून अलग है।
นี่ครับ มาเด้อแซ่บๆกันครับผมนี่สีสันหน้าตา โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ